สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเสี่ยวดับสิ่งผ้าเลาะครับผม นี่สิมาอัปเดต โอ้หมองจอดรถเจ้าเศรษฐีไหมครับ เฮ็ดหมองจอดรถง่ายหมองไม่ครับผมง่ายออกจากหมองเก่า สิมาจอดไว้บ้านเจ้าของที่กำลังก่อสร้างนี่พี่น้อง หมองจอดรถใหม่ของ ทีมงานเสี่ยวดับสิ่งพาเลาะครับ สุดท้าย พาพี่น้องมาชมโครงสร้างหมองจอดรถ หมองไม้ครับผม วันนี้สร้างมันกับเขาแล้ว ยกเหล็กยกโครงสร้างขึ้นแล้วครับผม มาอัปเดตสถานการณ์ อัปเดต การทำงานอัปเดตหมองจอดรถใหม่ครับผมของเจ้าเศรษฐีกับ ของรถของทีมงานนะครับผม เมื่อนี้ พามาเบิ่งสร้างมันเฮ็ด น้ำพร้อมครับผมตรงนี้ แห้งน้ำเขาก็เฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้ว หมองจอดรถ นี่ก็หมองเขาอยู่ครับ นี่กำลังเฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดไปพร้อมๆกันเลย สร้างว่างกับหมองว่างกับหมองใดก็ เข้าหมองหันพี่น้อง ใช่ กำลังดำเนินการ เริ่มเป็นรูปธรรมแล้วพี่น้องเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เนี่ยขึ้นโครงสร้างเขาก็สิวัด วัดแล้วก็สิสั่งเมทัลชีทมาติดครับ อันนี้ขึ้นโครงสร้างด้านบนก่อน นี่ก็เฮ็ดเป็นเหล็กถักเสานี่ใช้เสาหนาซี่ หนาซี่หนาพิเศษ เสา ใช้เป็นเสาเหล็กเบิดพี่น้อง เหล็กกล่องหน้าสี่ ยาวเต็มเส้น อันหน้านี่สูงประมาณ สี่เมตร สี่เมตรยี่ สี่เมตรสามสิบ ข้างหลังก็อยู่ประมาณสี่เมตร สลบสามสิบถึงสี่สิบห้าถึงสี่สิบพี่น้อง นี่เบาคร่าวๆ นี่สร้างเขามาหลายคนเมื่อนี่ เจ้าเศรษฐีสิได้หมอกจอดรถไหมแล้วพี่น้อง ที่ย้ายจากอูเก่ามาอยู่อูใหม่บัดนี้ น่าจะหลังปีใหม่พี่น้องจะได้เป็นรูปธรรมจะได้เสร็จสมบูรณ์ สำหรับ รถของทีมงานเสี่ยวดำซิ่งพะเลาะก็สิย้ายมาอยู่ข้างถนนนั่นบัดนี้พี่น้อง นี่รถแล่นไกลตลอด เกิดให้เพิ่นเห็นได้ไหมว่าเขาพร้อมรับงานพี่น้องเอ้ย เป็นทีมงานเสี่ยโอครับ สร้างกับเขากับหลายคนมื้อนี่ อืม นี่มือหนึ่งนี่นี่ นี่มือหนึ่งพี่น้อง เป็นโค้งก็เกือบเสร็จแหละ อืม ส่วนด้านในบ้านเขาเพิ่นกำลัง ยิงฝ้าอยู่ แต่ด้านด้านหลังนี่ทางเหล็กก็อาบแดดอยู่นี่ แดดเปรี้ยงๆ ทีมงานมาเฮ็ดให้ก็ ทีมงานผู้รับเหมา ผู้ใหญ่บ้านสม นี่ แน่นหนาเอากัน ทีมงานนี่ วางมันโค้งครับผมแน่นๆ ในบ้านก็มาปลูกไว้แล้วนี่ นี่ยังนี่มะกรูด ขา โอ้ในบ้านนี่ไว้ครับ มึงบักขาแม่บ้านผม อืม จากด้านหลัง ทีมสร้างเพิ่นก็พิจารณาคุยกันอยู่เอาแบบใดแบบใดพี่น้อง มันก็เบิ่งบ่เป็นนำเพิ่นดอก สร้างด้านหลัง ไงบ่ครับ สูงสี่เมตร ใช่ อีกสี่เมตร สูงสี่เมตร เป็นลบขึ้นไปอีกอะข้างหน้าก็สี่เมตรสี่สิบสี่เมตรสี่สิบห้าประมาณ มุงด้วยหลังคาเมทัลชีท โอ้ฮ้อนแดดครับพี่น้องเอ้ยแดด แดดเปรี้ยงๆเลยครับ หมองไม้ได้หมองไม้ นี่ก็สิเป็น มั่นคงเลยพี่น้องบ้านเรา มันอยู่หม้องเซาเราพร้อม หลังก็เป็นป่ากล้วย เป็นน้ำว้า เป็นน้ำว้าครับพี่น้อง นี่คือด้านหลัง แปลงไปหลังบ้านเราพี่น้อง
ได้กันบ่เดี๋ยวสิสิเฮ็ดให้เบิ่ง สิเฮ็ดให้ สิได้ตัดไปเลยตัดว่ามันเลย ตัดตัดปากล่างไว้ต้นก็ได้
ช่างกันหลายคน
อ่ะจับดิเอาข้างไหนฮะ ข้างไหนที่ได้ตัดเชือก
ด้านนี้นะครับต้องขึ้น
อันนี้ขึ้นบ่
แม่นครับ
อันนี้ขึ้นอย่างนี้เห็นบ่
ครับ
อ่ะอ่ะสิตัดตัวล่างมั้งอ่ะจับนี่มาเนี่ย ตัดตัวนี้ ตัวนี้เสมอกันบ่ อ่ะเสมอจ้ะ เอาตัวนี้ อ่ะเอาขึ้นภาพ เอาขึ้นภาพ คันมันบริษัทกันเนี่ย เอาสิ
ผู้ว่าถ้าตีนเหรอ
สั่ง
ผู้ว่าถ้าตีนแล้ว
ภาพบน อ่ะภาพล่างก่อนภาพล่างก่อน ของ ของเจ้าเท่าไหร่น่ะ อ่า เอาเข้าไปเขตเท่าไหร่ ฮะ เอาวัดเข้าไปหาเส้นแม่นปะ
บ่ตัวนี้บ่ครับใส่ มันต้อง
ตัวพูดไหม
มันต้องตัวนี้ไหมร้อยกลาง
อ่า
บ่บ่เพื่อกล้อง
เอาเพื่อ
อ่า นี่ต้องเอากล้องนี่ร้อยกันเลย
หาเส้นแต่เท่ากับเฮ็ดได้แค่สองเส้นตัวเนี่ย เอาตัวนี้ใส่เลยเอาตัวนี้ใส่ บ่เอาอันนี้ไหมเอาเอาใส่ตัวนี้
เออ
ตัวยาว ตัวยาว
จากเส้นมาเนี่ย
เออ
จากเส้น
เข้าไปแยกเส้นนะ เออ
เส้นครึ่งครับ
เส้นครึ่ง
แม่นเพื่อตัวนี้ทุบสวมกลาง
เอา เอาเข้าไปเส้นครึ่ง เอาเข้าไปเส้นครึ่ง
ต้องวัดแต่ละเม็ดเอาเลยอะแต่ละเม็ด
เอาเข้าไปเส้นครึ่ง
ไปเลยออกจากเล้าเลย
นี่สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกครับผมนี่ก็
เส้นครึ่ง
ขึ้นโค้งบนก่อน
มาไงนั้นเจ้าหูแล้วเจ้ามาตัดที่มันนะ
ถ้าได้มุ้งได้หยังแล้วก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับโอ้
เออเจ้าหู
สำหรับอู
ที่ได้เอาตัวนี้ไปภาพตัดเกี่ยวเดียวเลย
สำหรับหม้องจอดรถ ที่ของของของทีมงานครับ
ตัดตัวไหนกันจำได้ปะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ